สวัสดีจ้า พามาเดินเที่ยวนะวันนี้นะ มันลมมันแรงอ่ะ ไม่รู้ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ ลมแรง ลมแรง อากาศยามเย็นนะกำลังดี เวลาตอนนี้นะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณ กี่โมงค่ะ ลืมดูเวลาเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ดอกไม้ดอกหญ้าก็กำลังสวยนะทุกท่านเนาะ ดอกหญ้ารกมาก นี่ยอนนี้เอาไปเก็บไปแกง กำลังสวย กำลังสวยจ้ะทุกท่านจ๋า ดอกไม้ดอกหญ้าเนาะ อืม กำลังงามจ้ะ กำลังงาม ดอกไม้ดอกหญ้ารวมกับต้นแอปเปิลปนไปกันไปนะคะ มันรกค่ะ มันรก รกมาก <laughs> อืม นี่ก็ถ่ายไปนะคะ เชอรี่นี่ก็จะร่วงหมดแล้วนะจ๊ะทุกท่านเนาะ มันก็จะร่วงหมดแล้วเนี่ย จะร่วงแล้ว อันนี้อยู่หลังบ้าน อยู่ข้างบ้านเรานะคะ ทุกท่านเนาะ อันนี้อยู่ข้างบ้านจ้ะ อยู่ข้างบ้านจ้ะ อืม ก็จะมาถ่ายดอกไม้มันหอมนะ มันหอมนะ ดอก ไอ้นี่กินได้นะคะ ทุกท่าน ต้นนี้นะ ต้นนี้ต้นมันนะกินได้นะ แต่มันกลิ่นมันแรงอ่ะ ไม่ชอบ กินได้แต่กลิ่นมันแรงเลยไม่ชอบกินนะคะ อืม นี่ดอกไม้ดอกหญ้านะ ดอกหญ้ากำลังสวยสีม่วงสีม่วงนะทุกท่านเนาะ สีม่วงกำลังงาม อืม แอปเปิลปีนี้ตรงนี้นะไม่ดกเหมือนปีก่อนเนอะ หรือว่าลูกมันยังไม่โตเนาะ อืม สงสัยลูกมันยังไม่โตเลย อันนี้เราจะเน้นดอกหญ้านะคะทุกท่าน ดอกหญ้าสวยๆนะ ดีแล้วแหละยังไม่โตเร็ว <laughs> จะได้ไม่หมดเร็วไงพี่น้องจ๋า จะได้กินนานๆเนาะ ต้นนี้นะลูกใหญ่มาก พอมันโตนี่ลูกใหญ่มากเลยต้นนี้เนี่ย นี่มันยังไม่โตไง ลมแรงพี่น้องจ๋า อืม ถ่ายต้นยงต้นหญ้าไปนะคะ ทุกท่านจ๋า เอ๊ะ เราไม่เจอตัวอะไรนะ วันนั้น ตอนนั้นเราเจอตัวอะไรนะ ตัวเม่นเหรอ เราไม่รู้จักเลยนะ ไปใกล้เลย <laughs> ไปใกล้เลยเนี่ย ไม่รู้จัก โอ้ย แอปเปิลดกนะ ข้างล่างนู่นน่ะ รวมกับหญ้าเนาะ เอาเอาเอา หญ้ามันรกก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม เยอะไปหมด ไม่หวาดไม่ไหวเนาะพี่น้องจ๋า อืมอยู่ในบ้านก็ต้นเดียวก็กินไม่หมดแล้ว เป็นหวัดนะพี่น้องจ๋า ตอนเช้าๆเราไปทำงานมันอากาศมันก็เย็นเนาะ เสื้อสองตัว รองเท้าก็ต้องรองเท้าขายาวนะ <laughs> รู้จักไหมรองเท้าคล้ายๆรองเท้าบูทแต่แต่มันเอาเป็นแบบนุ่มๆเนาะกันหนาว เพราะมันหนาวเราไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันก็หนาวนะทุกท่านเนาะ นี่ก็นี่เห็นไหมเป็นแต่หลังคาบ้านเรา นี่แอปเปิลก็อยู่ข้างนอกข้างบ้านนะคะทุกท่านบรรยากาศกำลังดีพี่น้องจ๋า บรรยากาศกำลังสวยเนาะ อืมก็เลยออกมาถ่ายดูสักหน่อยหนึ่งถ่ายบรรยากาศนะคะทุกท่านแอปเปิลก็ดูบ่อยแล้วเนาะ ก็ดูแอปเปิลไปด้วยดูบรรยากาศไปด้วยก็แล้วกันดูลมพัดวิววิวไปด้วยนะคะทุกท่านเนาะ ลมพัดข้างบนโน้นต้นมะเริ่มมะล่า เชอรี่ นะคะ อืม นี่แหละนี่แหละโอ้ยแต่ดอกหญ้านี่สวยมากเลยจ้ะ สวยงามเลยดอกหญ้า อันนี้ถ้าเป็นดอกเป็นดอกมาสวยนะ เนี่ยเป็นดอกมาแล้วมันจะสวย คล้ายๆดอกกุหลาบ กุหลาบมีหนามไงแต่หนามนี่เขาเยอะนะเขาชอบขึ้นตามตามรั้วบ้านอะ ตามรั้วเฮกนี่นะตามรั้วที่นี่เขาจะเรียกเฮกเนาะ เนี่ยโอ้โห หนามเยอะนี่หญ้า รั้วก็ไม่ไอ้นั่นแล้วขึ้นเร็วมาก ขึ้นเร็วมาก อืม ตรงนี้เขาก็มาตัดแล้วเนาะ เขาตัดสวยแล้ว ชอบดอกหญ้านี่แหละ เห็นอะไรเห็นอะไรก็ถ่ายนะคะทุกท่านเพราะว่าชอบนะคะทุกท่านจ๋า โอ้ยงามแต่ว่างามวะ งามแต่งามบ้า กำลังเป็นดอกนะ ข้างล่างก็เป็นดอก ของหญ้า นี่อ่ะเป็นเป็นสายเลยนะคะทุกท่าน ต้นไม้อันนี้ก็โตแล้วเร็วเนี่ย อืม แตกกิ่งเร็วมากต้นนี้ ตัดทิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ย มันขึ้นมาอีกกิ่งเล็กๆมันเนี่ย ทำไมไม่เป็นหน่อไม้มั่งเนาะ จะได้เก็บสักเพลินเลย <laughs> อยากให้เป็นหน่อไม้รอยสัตว์มันมันเดินข้ามคลองไง รอยสัตว์มันเดินข้ามคลองพี่น้องจ๋า เห็นบ่ มันเดินข้ามคลองรอยสัตว์เนาะ มันหากินอ่ะอืม หากินเขาเนาะ อื เดินดูดอกหญ้าดอกนี่ไปนะพี่น้องกันรับลมเย็นๆวิวสวยๆนะคะ ยามเย็นนะ อืม ตอนนี้นี่ก็สูงมากเลย สูงแล้วมันตัดยากนะพี่น้องจ๋าเพราะต้องขึ้นบันไดตัดนะเพราะมันสูงนะ อืมเพราะมันสูงมากเลย เห็นไหม <laughs> สูง เอ้ยเดินเที่ยวเดินชม ดูลมชมวิว ชมทิวทัศน์ชมผลไม้ชมดอกหญ้า ลมพัดอ่อนๆนะคะทุกท่านผลไม้ก็ดกดกโอ้ย กินบ่บาดบ่ไหวแล้วเด้อ ดอกอะไรเนี่ย เห็นอะไรก็ถ่ายนะคะเห็นอะไรก็ถ่ายจ้า ดอกหญ้าค่ะดอกหญ้า ดอกหญ้าดอกหญ้า เห็นอะไรก็ถ่ายเห็นอะไรก็ถ่าย ดกด้วยนะ เชอรี่ก็ ลูก ตึงอยู่ลูกตึงอยู่ ข้างบน โอ้ย เยอะแยะไปหมดอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วอันนี้มันพันธุ์ลูกเล็กลูกไม่ค่อยโตนะ พันธุ์เล็กนะพี่น้องจ๋า แต่มันจะเริ่มออกเหลืองแล้วออกสีเหลืองแล้วเดี๋ยวก็สุก มันดกนะพี่น้องจ๋า มีเยอะตลอดทางนะบ้านเราก็ อ่า มะกะทันเนาะมะกะทันบ้านเราเนาะ มีตามสายข้างทางข้างคลองอะไรเงี้ย แต่นี่มันมีเยอะจัด <laughs> มันมีเยอะจัดพอมันร่วงมันก็ขึ้นมาไง กินไม่ทันหรอกต่อปีนะ เพราะมันเยอะจัดนะทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกพับเนี่ย แล้วก็จะเป็น แอปเปิ้ล เยอะมันเยอะ อืมเห็นดอกไม้สวยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้สวย ตาลายไหมพี่น้องค่อยๆเดินแล้วนะเนี่ย เดินไม่เร็วนะเนี่ยพี่น้องจ๋า กลัวพี่น้องตาลายนะ เป็นห่วงสุขภาพสายตานะคะทุกท่าน <laughs> อันนี้ฝั่งโน้นนะคะทุกท่านเนาะ โอ้ยนี่ไงเจอดอกไม้สวย นี่งามบ่พี่น้องจ๋ามันอยู่ในคลองต้นอะไรเนี่ย ทำไมดอกสวยจังเลย สีม่วงด้วย งามบ่พี่น้อง งามอีหลีงามอีหลอ โอ้ยงามคักงามแหละ